สวัสดีครับ พบกับ Newslism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเกี่ยวกับประเด็นของไทยและก็ข้างบ้านกัมพูชานะครับ อย่าไปเรียกเลยว่าเพื่อนบ้าน เพราะว่าแบบนี้เขาไม่ได้เรียกว่าเพื่อนบ้านแน่นอน เพราะว่าพฤติกรรมอะไรแต่ละอย่างเนี่ยแย่มากๆ แน่นอนนะครับว่าตอนนี้มีความดุเดือดแล้วก็สนุกสนุกมากๆเลยนะครับ อย่างประเด็นแรกเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาพูดกันในหลาย ๆ ประเด็น ก็คือเรื่องของการตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ตที่เราขู่เขานะครับ แต่ก็ไม่ตัดสักทีคือเราเนี่ยอยากตัดแหละแต่ว่ารัฐบาลเนี่ยเหมือนกับว่ายังหรืออะไรประมาณนี้ล่าสุดนะครับ ทางฝั่งฮุนมาเนตประกาศเองเลยว่า ทางฝั่งเขาเนี่ยก็มีศักยภาพเหลือพอที่จะใช้ไฟแล้วก็ใช้อินเทอร์เน็ต ก็คือจัดหานะครับจัดฝาหาไฟแล้วก็อินเทอร์เน็ต โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาจากทางฝั่งไทย พูดง่ายๆว่าเขาก็ตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ตจากไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าดีเป็นข่าวดีของไทยเลย เพราะว่าเรื่องของบริเวณปอยเปตเนี่ยทั้งไฟทั้งอินเทอร์เน็ตเนี่ยบริเวณนั้นเขาบอกว่าใช้ไฟของเราแค่ประมาณ 6% 6.53% แต่ว่าตรงนั้นถือว่าเป็นแหล่งรายได้สำคัญ คือตัวเนี้ยหลายหลายคนหลายประเทศทั่วโลกเนี่ยรู้แล้วนะครับว่า ทางปอยเปตหรือของข้างบ้านของเราเนี่ยเป็นแหล่งของสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ซึ่งทางฝั่งของโซเชียลเขาเนี่ยก็มีการ โทษไทยอีกนะครับว่า ก็สแกมเมอร์ที่ว่าก็เป็นสแกมเมอร์ไทยทั้งนั้น มันก็ไม่แปลกนะครับ เพราะว่าตรงนั้นก็เป็นทุนจีนบ้างทุนไทยเทาบ้างเยอะแยะทุนจีนเทานะครับ แล้วก็เป้าหมายของเขาเนี่ย เขาก็คือต้องการเล่นงานคนไทย ต้องการดูดรายได้จากคนไทย เขาก็ต้องใช้คนไทยที่อาจจะหลงผิด หรือมันต้องมีแล้วครับกลุ่มทั้งคนดีแล้วก็คนไม่ดี เขาก็ต้องใช้คนไทยหรือคนจีนที่พูดไทยได้ แล้วก็เอามาหลอกลวงคนไทยกันเอง ถ้าสมมติว่าคนกัมพูชารวยๆเนี่ยเขาคงใช้คนกัมพูชาเองนี่แหละที่ดูดเงินจากคนกัมพูชา ก็คือพูดง่ายๆว่าดูดรายได้เข้าตัวเอง ก็แบ่งปันกันไปนะครับ ของพวกเจ้าของแก๊งด้วย พวกทุนด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็ให้รัฐบาลด้วย ก็อย่างที่เราทราบกันดีว่ารายได้เนี่ย620,000 ล้าน เท่ากับ 60% ของ GDP ของประเทศ ก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าประเทศลักษณะนี้มันจะก็คือจะคล้ายๆเมียนมาแหละ ไม่รู้ว่าจะสร้างรายได้ยังไงดีให้กับตัวเอง เพราะว่าเงินพวกนี้มันไม่ได้เข้าประเทศนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็เข้ากระเป๋าตัวเอง ไม่งั้นคนประเทศเขาก็คงจะไม่เดือดร้อนอยู่จนถึงตอนนี้ ทั้งคนเมียนมาทั้งคนกัมพูชา โอ้โห ต้องบอกว่าผู้นำนี่สุดๆเลยนะครับ ตั้งแหล่งอบายมุขตั้งแหล่งมิจฉาชีพให้อยู่ในประเทศตัวเอง แล้วแน่นอนก็ต้องมีคนไทยส่วนหนึ่งที่คิดว่าเงินมันหาง่ายไปทำในลักษณะนี้ทำให้หลอกลวงคนไทยด้วยกันเองด้วย การตัดหรือการปิดด่านก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ คนไทยบางคนที่อาจจะเดินทางเข้าๆออก ก็ไม่สามารถเข้าไปทำงานได้ทำให้รายได้เขาก็ตก <laughs> รายได้เขาก็ตกลงไปด้วยนะครับ นักธุรกิจพวกทุนเทาอะไรก็มาบ่นนะครับว่าโอ้โหเสียรายได้ ถ้าปิดถาวรเลยเนี่ยไม่มีคนไทยเข้าไปทำงานจะดีมากๆ ซึ่งแน่นอนถ้า ถ้าเกิดว่าทางฝั่งเขาให้ความร่วมมือเราขอไปทลายแก๊งแล้วก็ ทลายแก๊งกันได้จริงเนี่ยมันก็จะดีมากๆแต่อย่างที่เห็นนะครับว่าอยู่มานานเหลือเกินพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์แบบนี้ ถัดจากเรื่องของการตัดไฟตัดเน็ตนะครับก็มีเรื่องที่น่าสนใจก็คือนายฮุนเซนเนี่ยเขา ขอความร่วมมือหรือก็เหมือนจะเดี๋ยวก็คงจะมีคำสั่งนะครับแล้วเพราะเท่าที่ทราบเนี่ยก็น่าจะสั่งออกมาแล้วก็คือไม่ให้ก็คืองดนะครับงดสถานีต่างๆเนี่ยไม่ให้ถ่ายก็คือละครไม่ให้ ฉายละครแล้วก็ภาพยนตร์จากทางฝั่งไทยนะครับโอ้โหก็เขาเหมือนจะมั่นใจนะครับว่าเขาจะลุกหนักแน่นอนอันนี้เป็นเท่าที่ดูเนี่ยเป็นคำสั่งของนายฮุนเซนก็คือนายฮุนเซนเนี่ยถึงแม้จะไม่มีบทบาทหรือว่าอะไรแล้วก็เหมือนนายกเงานั่นแหละดังนั้นนายฮุนเซนสั่งก็เหมือนฮุนมาเนตสั่งก็น่าจะตัดขาดเลยนะครับสถานีโทรทัศน์ต่างๆของทางกัมพูชาเนี่ยจะไม่ฉายละครหรือว่าภาพยนตร์จากเมืองไทยจริงๆแล้วเขาก็จะมีสถานีหนึ่งที่ลูกสาวของเขาคุมอยู่ก็เรียกว่าเป็นการเดินเกมแล้วก็เป็นความเคลื่อนไหวของทางฝั่งเขาที่น่าสนใจซึ่งจริงๆแล้วถือเป็นข่าวดีของทางฝั่งไทยนะครับจะดีมากๆถ้าเกิดว่าเลิกใส่ชุดที่เป็นชุดสบายหรือว่าอะไรต่างๆของเราด้วยเพราะว่าอันนั้นเนี่ยเขาได้รับอิทธิพลชัดเจนมาจากของไทยเพราะเมื่อก่อนเขาใส่ซัมปอร์ตก็ต้องดูว่าจะมีเรื่องนี้หรือเปล่าเนื่องจากว่าเขาก็ณตอนนี้เลยก็ยังใส่กันอยู่เป็นล่ำเป็นสันนะครับ เรื่องต่อมานะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจก็คือนายฮุนเซนเนี่ยเขามีการประกาศว่าจะขึ้นค่าแรงให้กับทาง คนงานหรือว่าแรงงานของกัมพูชาเองเพื่อเป็นการดึงแรงงานกลับประเทศจากที่ ทำงานอยู่ในไทยนะครับซึ่งเท่าที่ดูเนี่ยเท่าที่ทราบก็คือเหมือนประมาณ 6,300 ถ้าจำไม่ผิดนะครับ 6,300 หรือ 6,700 นี่แหละเขาก็คงอยากจะดึงคนงานเขากลับมา ก็เอาจริงแล้วเนี่ยคนงานกัมพูชาอยู่ที่เนี่ยยังไงก็ได้เยอะกว่านะครับอยู่ที่นู่นได้น้อยมากแต่ว่าการเพิ่มค่าแรงนี่ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีหวังว่าจะเป็นข่าวดีสำหรับทางฝั่งไทยนะครับคนงานของเขาเนี่ยจะได้กลับไปให้หมดไอ้1 ล้านกว่าคนที่ว่าเนี่ยเราก็หาคนอื่นได้แล้วล่ะ ก็ถ้าเกิดว่าอยู่กันแล้วก็มีความระแวงกันอะไรประมาณนี้ก็ไม่ต้องอยู่ด้วยกันดีกว่าซึ่งทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยของกัมพูชาเขาก็เตรียมที่จะอพยพเหมือนกันคือมีมาตรการนะครับว่าเตรียมที่จะอพยพแรงงานของกัมพูชากลับมาที่ประเทศเขาซึ่งตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่ประเทศไทยแหละก็จะดีผมว่าไหนๆก็จะเปิดฉากหรือว่า จะลุยหรือว่าจะมีความมีนโยบายหรืออะไรที่แสดงท่าทีหรือแสดงเจตนาที่ชัดเจนนะครับหลังจากที่เขาเนี่ยพยายามเหยียมสงวนท่าทีอะไรต่างๆเหมือนจะเป็นมิตรแต่ว่าไม่ใช่นะครับอันนี้ก็เปิดหน้ากันไปเลยให้รู้เรื่องว่ามันเป็นยังไงหรือว่าอะไรกันแน่ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของเมื่อวานนะครับ ก็มีประเด็นสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือทางเขาเนี่ยตัดอินเทอร์เน็ตตัดไฟของทางบ้านเราอันนี้เราเหมือนเสียฟอร์มนิดหน่อยนะครับแทนที่เราจะตัดไปตั้งนานแล้ว แล้วก็สถานีต่างๆของเขางดฉายทีวีและละครไทยรวมไปถึงกับทางฮุนเซนเนี่ยประกาศจะขึ้นค่าแรงซึ่งไม่รู้จะทำได้จริงหรือเปล่า แล้วก็รวมไปถึงทางรัฐมนตรีมหาดไทยของเขาก็เตรียมจะ อพยพแรงงานกัมพูชาที่อยู่ในประเทศไทยกลับประเทศด้วย ถือว่าก็ดีครับกลับไปสร้างความเจริญหรืออะไรบ้านตัวเองดีกว่า ส่วนประเด็นเรื่องของประเทศของเขาที่โดนพูดถึงทั่วโลกแล้วนะครับว่าเป็นแหล่งสแกมเมอร์อะไรต่างๆเนี่ยก็ <laughs> นั่นแหละมาแสดงเห็นนะครับว่าคนในประเทศเขาไม่มีศักยภาพจะทำงานด้านอื่นหรืออะไรเงี้ยก็เลยตั้งเป็นแบบนี้ แล้วในการตั้งแหล่งสแกมเมอร์ต่างๆเนี่ยมันเป็นการดูดเงินจากประเทศไทยไปด้วย แน่นอนว่าก็จะมีคนจากเมืองไทยไปแหละเพราะเขาตั้งเป้าชวนอยู่แล้วนะครับ อย่างที่เห็นเลยว่า คนไทยเราเนี่ยไปแบบหลงผิดก็เยอะไปแบบตั้งใจจริงก็มีก็คือเขาชวนคนไทยไปเพื่อที่จะดูดเงินคนไทยเพราะว่าพูดภาษาไทยรู้เรื่อง ถ้าเกิดว่าบ้านเมืองเขารวยก็อาจจะเปลี่ยนเป้าหมายก็ได้นะครับก็คือไม่ดูดเงินคนไทยแล้วแหละดูดเงินคนกัมพูชาเลยเพราะว่ารวยเหมือนกัน ซึ่งมันก็ไม่รู้จะอีกนานเท่าไหร่แต่ว่าการปิดด่านเนี่ยทำให้คนไทยไปทำงานได้ยากลำบากขึ้น ต้องดูต่อๆไปนะครับแนวโน้มทิศทางจะเป็นยังไงบ้างสำหรับเรื่องของคดีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆ ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ